ลูกดีเด่น
ของขวัญวันเกิดแม่นี่ แต่ว่าไม่ให้ง่ายหรอก
เดี๋ยวมันเคยตัว
ยังไงเราก็รักแม่อยู่แล้วเราใช้เม็ดอมสื่อรักรูปหัวใจ Heartbeat
แกะด้วยนี่จะหามากเลย
แกะด้วยเดี๋ยว
ยังไม่รู้ตัว
แกะยากจริง
ไม่กินละ
ทำมาให้คนกินป่ะวะเนี่ย เหมือนปีโป้อย่างนะแกะยาก
ไม่กินละ เรียบร้อย คว่ำแต่คว่ำ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ของจริงของปลอม
เต็มเต็มเลย
ของจริงหรือเปล่าดูก่อน
คนเดียวเลย สวยๆเลย
ต้องเป็นทุกคนเป็นพยาน
นี่ไงฉันรักเธอมากเลยฉันได้เม็ดอมสื่อรักรูปหัวใจ Heartbeat สุขสันต์วันเกิด
นี่ นี่เป็ด ให้กูนี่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 สุขสันต์วันเกิด ลูกอมฮันบีด
เอ้า
ข้างในทองอยู่ข้างในเคาะดู
ลองหาดูลองหาดูลองแกะดู
เออ
ต้องอมให้หมดเม็ดแล้วทองมันอยู่ในไหน
แล้วมัน
สั่งเอาลูกอมมา
ทอง
ไอ้ควาย ให้ลูกอม
ทอง
ดูปู่โจ้ให้เรา
เราโก
เออ
โกดูเนี่ย
ให้ลูกอมเราโกดูสิ
ทองมันจะอยู่ในลูกอมแม่ต้องอมลูกอมให้หมด
อ๋อ เหรอไอ้ยืมค้อนอันหนึ่งเนี่ยยืมค้อนค้อนค้อน
อมให้หมดก่อน เนี่ย
ใส่คอเลยจะใส่คอเลยลูก
นะ
โอ้ยขอบใจมากลูกขอบใจมากโอ้ยอย่างนี้ขอบใจได้ละเพราะของจริงมาแล้ว ให้ร่ำให้รวยร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงลูก
ขอบคุณครับ